สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับเป็นพระบ้านๆครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับ อยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะครับ พี่ดูเลี่ยมเงินนะครับ เงินอย่างนี้เงินเก่านะครับ แล้วพี่ดูเนื้อด้านในนะครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับเป็นเตารีดหล่อโบราณเลี่ยมเงินนะครับ พี่ดูเนื้อครับ จมูกโดนไปนิดนึงครับ แล้วพี่ดูเม็ดเดือดดูความเก่าครับ ผมว่าดูง่ายนะครับ พี่ดูด้านหลังครับเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ แล้วอยู่ในเลี่ยมเงินนะครับ พี่ดูเงินครับ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ นี่ผมว่าค่าเลี่ยมเงินก็หลายตังค์นะครับ ต่อไปครับ พี่ค่อยบอกผมก็ได้นะว่าเหรียญองค์ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเหรียญนี่ผมมีอยู่ 4-5 เหรียญนะครับวันนี้ องค์นี้เป็นพุทธซ้อนเล็กนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ เป็นเนื้ออะไรครับ <laughs> พี่ดูคราบอะไรไม่รู้รอยเหือไหมครับ องค์นี้เป็นพุทธซ้อนเล็กนะครับ พี่ดูหูเหรียญครับ คราบดูง่ายนะครับผมว่า พี่ดูหูเหรียญเจาะปิ้นเดิมๆเลยนะครับ แต่ห่วงไม่รู้ไปไหน พี่ดูตัวตัดครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ น่าจะทองแดงกระไหลทองนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนดูฝุ่นจับครับ ดูรายละเอียดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ เป็นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะครับ แล้วพี่ดูความคมของตาท่านคิ้วครับปากครับ พี่ดูจีวรครับดูผมเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับ ที่หน้าผากครับ พี่ดูหูเหรียญนะมีห่วงนะองค์นี้ เจาะปิ้นเดิมๆเลยนะครับ พี่ดูตัวตัด เดี๋ยว องค์นี้ขอ 1,700 ครับ องค์นี้ 1,500 องค์นี้ 1,700 นะครับ ต่อไปครับ เป็นพุทธซ้อนใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพุทธซ้อนใหญ่ครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูฝุ่นนะครับ ดูง่ายนะผมว่า เป็นปี09เหมือนกันนะครับ คือพุทธซ้อนนี่จะมีพุทธซ้อนเล็กกับพุทธซ้อนใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพุทธซ้อนใหญ่เนื้อทองแดงนะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือดูฝุ่นจับครับ พี่ไม่ต้องกลัวพระแท้แน่ครับ ของผมถ้าของไม่ดีผมไม่เอามาเอาลงนะครับ พี่ดูหูเหรียญนะครับ แล้วโคตรสวยองค์นี้ไม่สึกเลยนะครับสึกนิดเดียว พี่ดูตัวตัดครับ องค์นี้ขอ 1,700 เหมือนกันครับ แป๊บนะครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็น ปู่ทวด เป็น ทอตัวตอตัวทอ ปั๊มตัวทอนะครับ เป็นปีไหนครับเดี๋ยวผมดูก่อน ปี53นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ พี่ดูเส้นผมแท้ดูง่ายนะครับ แล้วพี่ดูหูเหรียญนะครับ เป็นปี53นะองค์นี้ เลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยครับแล้วสวยนะครับ องค์นี้ขอ 1,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ลมดำนะครับพี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แต่เจ้าของก็บอกว่าปี 2500 นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ออกวัดช้างให้แน่นอนครับแล้วพี่ดูจีวรดูความคงความแห้งครับ ลมดำแห้งเก่านะครับ พี่ดูเส้นผมท่านนะครับ พี่ดูใบตาท่านนะครับ จีวรพี่ดูตัวตัดครับผม พี่สบายใจแน่นอนครับของผมเลี่ยมทองขึ้นคอได้ทุกองค์นะครับ องค์นี้ขอ 1,500 ครับ พี่บอกผมด้วยนะว่าองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4องค์ที่5องค์ที่6นะครับพี่เอาองค์ไหนบอกผมด้วยนะแต่ผมลืมแล้วพี่พวกพี่บอกราคาผมด้วยนะ ว่าผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ คือบางทีพระเยอะผมลืมครับ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริดครับ พี่ดูด้านในครับ ดูความเก่าครับ พี่ดูในซอกครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะ พี่ดูตัวยันเป็นเส้นเลยนะครับ พี่ดูด้านในขึ้นในนั้นมาครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วเป็นองค์เล็กนะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไหมครับ นั่นดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับนิดหนึ่ง พระเก่านะครับ พี่ครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูค่าเผื่อรอยก็แขวนใช่ครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ ชัดเจนนะพี่ดูห่วงที่เขาลอยแขวนไว้ แล้วพี่ดูด้านหลังอยู่ในเลี่ยมจับกรอบ จับขอบนี่เก่านะครับ ผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับ ดูง่ายนะผมว่าองค์นี้ขอ 3,000 นะครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำอีกองค์ครับ แล้วพี่ดูองค์นี้ครับ เนื้อองค์นี้จะออกผิวออกไฟนิดนึงนะครับ พี่ดูนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ ดูง่ายนะครับแห้งแล้วพี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ ชัดเจนนะครับรอยปั๊มรอยกระแทกจะมีเส้นที่รอยปั๊มครับ พี่ดูง่ายนะพี่ดูเส้นรอยปั๊มครับ นั่นดินเบ้าติดอยู่นิดนึงนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ รอยปั๊มครับ พี่ดูตัวตัดครับ ดูด้านหลังครับรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ แล้วช่อด้านล่างพี่ดูช่อครับ เห็นช่อไหมครับนี่ตรงนี้ เป็นรอยช่อนะครับ พี่ดูครับ องค์นี้ก็ขอ 3,000 นะครับ ต่อไปครับ เป็นเบตงครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูฝุ่นจับครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับสึกสักนิดนะที่จมูกอ่ะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อทองผสมนะไม่ใช่เนื้อนวะนะครับ พี่ดูความคมความสวย ของเบตงครับ แท้ดูง่ายนะ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนองค์นี้องค์ที่390นะครับ390พวกพี่จะพาไปซื้อหวยก็ได้นะเผื่อขึ้น พี่ดูรอยตะไบกลืนไหมนะครับ องค์นี้ขอ 3,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลางนะครับ สวยนะครับ พระไม่มีบิ่นไม่มีขะเทาะเลยนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ความแห้งครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดปี 05ครับ นี่รอยใครเขียนอะไรไว้ครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับตามซอกครับ เม็ดเดือดเลยครับ ความแห้งครับ พี่ดูจีวรท่านครับ ดูง่ายนะ พี่ดูบัวท่านความคมครับ แล้วดูด้านหลังเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ชัดเลยครับ ช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็น ปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ ทีแรกอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับองค์นี้ แต่นี่เขาคือไปเลี่ยมใหม่มาครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ สวยนะครับ พี่ดูเนื้อครับ โคตรสวยเลยผมว่า พี่ดูอยู่ในกรอบเก่านะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะครับ งั้นพี่ดูรอยเลี่ยมครับ ถ้าคนดูพระเก่งๆนะคือเขาดูแต่ข้างหน้าผมว่าก็ ดูแท้เลยนะผมว่านะ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ มาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชครับเป็นปี06ครับ ที่เขาเล่นกันเป็นหมื่นนะครับ พี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูครับเขาเล่นเป็นหมื่นจริงๆนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยวัดเอี่ยมวรนุชปี06นะครับ องค์ไหนผมรู้ข้อมูลผมจะบอกนะครับ องค์ไหนผมไม่รู้ก็ผมรู้รายละเอียดสักนิดคือผมก็บอกนะครับ แต่ถ้าองค์ไหนคือไม่รู้ก็ไม่รู้เลยนะครับ ผมไม่กักอยู่เลยครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูกรอบที่เขาแขวนมา เป็นวัดเอี่ยมวรนุชนะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ